สวัสดีค่ะ สมรพากินแซ่บนะคะ วันนี้ก็จะมีอะไรมั่งเนาะ มีไส้อั่วกับข้าวเหนียว มีปีกไก่น้อยๆสองอันค่ะ ไปซื้อไม่ทันนะคะ มันหมดนะคะ มันเหลือแค่นี้นะคะ ก็เลยได้แค่นี้มา ก็จะพา เอฟ ซี กินนะคะ ดีแล้วยังเหลือแค่นี้นะยังได้กินนะคะ เอฟ ซี เกือบไม่เหลือนะ เขาขายหมดแต่เช้าเลยนะคะ อันนี้หมู หมูเขาเอาเอ็นหมูทำอ่ะยายก็ไม่แน่ใจ อืม กระดูกอ่อนตั้งขวกขวกไปหน่องแล้ว ก็ได้ข้าวเหนียวมาหนึ่งห่อ มากินด้วยกันกับยายนะคะ ข้าวเช้า กินข้าวเด้อปุ๊ มามากินกับยาย กินกับยัง ใส่วัวกับปีกไก่น้อย ไปซื้อประทานเขาเบิด <laughs> ได้ซ้ำนี่ เขาเหลือซ้ำนี่แหละ เบิดทุกอย่าง <laughs> เบิดแต่เช้าค่ะ ร้านนี้ขายเบิดเร็วอีหลีเลย แม่คำใสคนเข้าเต็มร้านเลย คนอุดหนุนแม่คำใสแต่เช้าเลย เขาใส่วุ้นเส้นด้วยไส้อั่ว ไส้อั่วหมูสับ อืมแม่คำใสได้เปิดบินแล้ว อืม กินข้าวแซ่บๆแม่คำใสได้เปิดบินแต่เช้าอ่ะ โอ้ยกล่องกล่องกับกลับหลังบ่ได้เฮ็ดจังใดวะ ว่าจะไปถ่าย เอฟ ซี ช่วยแม่ซื้อแม่คำใส แต่ที่นี่กล้องนี้มันกลับหลังไม่ได้มันเป็นกล้องหน้ายายถ่ายกล้องหน้าแล้ว เอฟ ซี ที่ เป็นเจ้าภาพที่ให้สองสาวล่ำเมื่อกี้ ยายกำลังอัพคลิปอยู่ มาจากสกล มาแก้บน อืม กินแซ่บ เผ็ดแต่เช้าเลย โอ้ยยายเปิดแอลเด้ วันนี้เขาแห่กฐินกันนะ เอฟ ซี มีหมอลำด้วย เดือนเพ็ญอำนวยพรบอก ยายก็ไม่แน่ใจ ก็ยายตามไป ทีหลังก็ไปไม่ถูก เมื่อกี้ ถ้ายายไปก็ ไปไม่ทันเพราะยายไม่ได้เอาเสื้อผ้ามา เสื้อผ้าอยู่ที่บ้านที่ว่าชุดที่ว่าเมื่อวานเตรียมมาพร้อมยายออกจากรถแล้ว ถ้าไม่ได้เอาออกจากรถยายก็กระโดดขึ้นรถไปได้เลย มันต้องไปเข้าบ้านไปเอาเสื้อผ้าอีกมันหลายขั้นตอนก็เลย ไม่ได้ไปไม่ไป ต่อยอดไปกับคุณลุงแล้ว ฝากคุณลุงไปต่อยอด ยายชอบกินตับไก่ชอบกินนั้นแต่มันหมด หมดทุกอย่างเลยนะคะไม่มีอะไรเลย ปิ้งไก่ย่างไก่อะไรก็หมดนี่เหลือแค่สองอันเนี่ย เขาเห็นยายจ่อยเขาหัวเราะยายเลยเขาบอกยายมาไม่ทันเลย ว่าจะมากินแซ่บๆให้ เอฟ ซี ดูหน่อย มาไม่ทันนะ ปกติเขาหมดสิบเอ็ดโมงนะวันนี้ทำไมแปดโมงหมดแล้ว ยายไปซื้อถึงแปดโมงแปดโมงสิบนาทีหมดแล้ว ก็ขายสองชั่วโมง ก็ขายหกโมงเช้า หมดแปดโมง สมรพากินแซ่บ ปีกไก่น้อยๆเนาะ เอฟ ซี กินเพื่ออยู่ อยู่เพื่อกินบ่ ยายจะไปกรุงเทพวันไหนยังไม่แน่ใจ วันนี้วันที่เท่าไหร่ เดี๋ยวยายโทรหาลูกสาวก่อน เอาให้มันชัวร์ๆ อืม โอ้เหมาช่วยแม่คำใสเหรอคะ
เอาไปนุ่งบุญกฐินค่ะแม่
อ๋อ
เอาไปนุ่งงานบุญกฐินค่ะ
อืม ว่า เพิ่นมาใหม่หมู่ว่านนี่หลายคัก
ฮะ
เสื้อผ้าแล้วมาใหม่หมู่ว่านเอง
จ้ะคือบ่ไปบุญกฐินน้ำเพิ่น
มื้อนี้ อยากพักผ่อนแน่มันเมื่อย
จ้า
ไปสมือสมือหลายยายก็อยากพักผ่อน ดูแลพื้นที่ก็ได้ป้าบอก ป้ากับลุงบอกว่าไม่ไปก็ได้ไม่เป็นไรหรอก ดูแลพื้นที่ คุณทางซี่ก็เลยไม่ได้ไป อย่างเซกาอย่างอยู่บนใด บึงกาฬอ่ะ
วัดปู่อันนั้นนะบอก
วัดปูอย่างวูโบ เพราะว่าที่เขาปักหมดไว้เวลาเขาขึ้นไลฟ์สดนั่นแหละจ้ะ
เจติยานุโส
อืม
วัดปู่หลวงปู่
นี่ไง มีหมอลำนำเด้อ
แรงบ่คะ
จ้า มื่อนี้เขาสิแห่กังเว้นคุณอะไรนะเดือนเพ็ญนะ
โอ้เดือนเพ็ญ
ไปเบิ่งเด้อ เอฟ ซี ที่ให้ลำให้ปูลำกับย่าชีลำ เดือนเพ็ญอำนวยพรบอกย่าก็บอกเข้าใจเพราะว่าเพิ่นเป็นหมอลำเนาะรุ่นแม่เนาะ อืม สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายกินแซ่บกับยาย